เอาละครับวันนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะได้ไปหาของแต่ง Omnitrix แล้วนะครับทุกคนเพราะว่าตั้งอ้าวอะไรวะเนี่ยเพราะว่าตั้งแต่ที่ผมเล่นมาเนี่ยผมยังไม่ได้ไปหาของแต่งเลยเดี๋ยวครั้งนี้เราก็จะให้ผู้ช่วยนะครับพาไปทำนะเพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่ามันทำยังไงนั่นเองแต่ว่าถ้าเราตายครั้งหนึ่งเนี่ยคือเราต้องหาของใหม่เลยนะผู้ช่วยบอกมาแบบนี้รู้สึกว่าแจ็คเลเนี่ยจะโดนใช้งานบ่อยที่สุดแล้วนะเพราะว่าเราเอาไว้ใช้ในการเดินทางนะทุกคนแต่ว่ามันไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยเราต้องไปที่ขายสเก็ตบอร์ดนะครับเออนี่ไงเจอละแล้วก็ไปทางนี้นะครับอ๋อนี่ไงใช่หรือเปล่าทุกคนเนี่ยมันจะเป็นบ้านเล็กๆนะครับโอเคเดินเอาดีกว่าทุกคนบินโคตรเร็วเลย ตอนนี้ผมได้มาแล้วนะก็เป็นอันแรกนะทุกคนต่อไปก็จะไปตรงไหนเอ่ยคือในคลิปนี้เราต้องไปทั่วโลกนะครับผมเดี๋ยวแปลงร่างเป็น ultimate ก่อนเลยละกันมันจะได้ไวขึ้นนะตรงไปทางนี้แล้วกันหรือว่าจะเป็นโลกข้างหน้าเราไว้ทุกคนใช่หรือเปล่าผู้ช่วยมันไม่รอเลยนะไม่บอกไม่อะไรเลยไปแบบว่าอะไรก็ไม่รู้ไอ้ทุกคนชืบมาถึงแล้วแล้วก็เออลงไปตรงนี้แล้วมันก็จะมีบ้านที่เราเก็บเมื่อกี้หรือเปล่าวะนี่หรือเปล่าเอ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยมันมีไว้เพื่ออะไรวะทุกคนมีอันเดียวด้วยนะแล้วก็เก็บอันที่สองเรียบร้อยเดี๋ยวรอนาฬิกาของผมมันเต็มก่อนนะครับผมเพราะว่ามันหมดแล้วเดี๋ยวครั้งนี้เราจะเอาเป็นเฟบิกไปแล้วกันมันจะได้ไวขึ้นนะทุกคนเพราะว่าโลกต่อไปที่เราจะไปเนี่ยก็จะอยู่ไกลขึ้นนะครับต่อไปเราก็จะไปโลกตรงนี้นะทุกคนก็จะอยู่ใกล้ๆอันนี้คืออะไรปะน่าจะเป็นที่เราไปทำอะไรนะเอเลียนเอ็กนะทุกคนเป็นอะไรวะเนี่ยน่าจะเป็นดาวของแอดมัดนะทุกคนที่เราไปทำนาฬิกาอัลติเมทนะแล้วก็บ้านเล็กๆอยู่ตรงไหนวะน่าจะอยู่ข้างๆหรือเปล่ามันไม่น่าจะอยู่ข้างในนะ โอ้ยังไงเจอแล้ว ผมว่ามันน่าจะเหมือนกันหมดเลยทุกคนเนี่ยทุกดาวน่าจะเหมือนกันเลยเออลืมบอกไปว่าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่พี่ไปหาดาบเนี่ยก็คลิปก่อนหน้านี้เลยทุกคนก็ไปดูได้นะ เอ้โอเคได้ละนี่เลยคือโลกที่เราจะไปหาอันต่อไปนะโอ้โหผมว่าผมจะไปซื้อสเก็ตบอร์ดใหม่ก็ยังไม่ได้ซื้อเลยทุกคนมันช้าเกินนะฮะ จึ๊บโอเคขั้นตอนนี้มันง่ายอยู่ครับทุกคนแต่ว่ามันจะไปยากตรงที่เราตีบอสหรืออะไรเนี่ยทุกคนแล้วก็รอให้มัน drop นะว่ามันจะ drop หรือเปล่าต่อไปก็อยู่ตรงนี้นะทุกคนนี่โอ้โหรู้สึกว่ามีเวบิกแล้วเนี่ยมันสะดวกสบายขึ้นเยอะเหมือนเดิมครับกลับร่างเดิมโอ้อยู่ฝั่งนี้ทุกคนอยู่เขตร้อนนะเอ้ยกดผิดอะไรเนี่ยไปใช้ดาบเฉยเลยอ้าวกูยังไม่มีโอ้นี่ไงโอเคได้แล้วไปต่อกันเลยครับผมแบบเร็วๆเลยครั้งนี้เราจะไม่รอไม่ไรละโอเคถึงแล้วทุกคนคือดาวตัวนี้เนี่ยอยู่ใกล้มากเลยนะวิ่งครับวิ่งมันจะได้ไวแล้วกด E มาโอเคเอ้ยแต่ว่าดาวนี้เนี่ยผมไม่เคยมาเลยนะมันเอาไว้ทำอะไรมันมีอะไรให้เราทำหรือเปล่าทุกคนดาวนี้น่าจะเป็นที่ฟาร์มหรือเปล่าวะเนี่ยตรงนี้เนี่ยคืออะไรเนี่ยไอ้กลมๆเนี่ยเดี๋ยวขอไปดูก่อนละกันทุกคนว่ามันมีอะไรนะตัวนี้ไม่มีอะไรคือเขาทำมาเฉยๆนะนี่คือดาวที่สูงที่สุดแล้วนะไปเลยเอ้ยแต่ว่าข้างๆนั้นมันมีอะไรวะทุกคนน่าจะเป็นยานนะว่าไม่ต้องไปสนใจเราสนใจตรงนี้ดีกว่าแปลงร่างเป็นคนครับผมอ๋อนี่ไงตรงนี้คือเรามาเรามาคลิปที่แล้วนะทุกคนเอ้ยกดผิดอีกแล้วนี่เลยทุกคนคลิปที่แล้วผมก็มาตรงนี้นะมาหาดาบนะครับผมก็ฝากไปดูด้วย โอเคทุกคนมาถึงแล้วตรงนี้ก็จะเป็นดาวสุดท้ายหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวเอาสัตว์เลี้ยงมาก่อนแล้วกันแต่ตอนนี้ผมก็ไม่เคยมานะครับมันมีอะไรไม่รู้เนี่ยอยู่ด้านบนตัวนี้คือที่เสกบอสนะครับคือถ้าเราฆ่าบอสได้เนี่ยมันก็จะได้ตัวนี้นะเอ้ยไม่ใช่ดิคือมันต้องสุ่มด้วยนะทุกคนว่ามันจะ drop ให้เราหรือเปล่านะเดี๋ยวกดเลยชึบ อะไรเนี่ยอ่ะทุกคนมันมีอะไรขึ้นไปดูนะครับผมกดแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะผมว่ามันน่าจะเก็บยังไม่ครบนะคือเราเก็บมาทั้งหมดหกอันนะแต่ว่ามันขาดตัวไหนไว้ทุกคนเดี๋ยวขอไปดูก่อนคือผมรู้แล้วว่าขาดอะไรไปนะคือในโลกเนี่ยมันมีสองที่นะครับที่เราจะเอานะแต่ว่าในโลกเนี่ยผมเก็บไปแค่หนึ่งชิ้นส่วนเองนะคือมันขาดหนึ่งอันนะทุกคนที่ผมไม่ได้เก็บนะเดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มใหม่กันนี่ไงนี่นี่นี่ทุกคนคือเราไม่ได้เอาตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเลย หนึ่งอันโอเคได้มาละต่อไปก็จะอยู่ตรงนี้อันที่สองก็จะอยู่ตรงนี้คือตอนแรกเนี่ยเรามาเอาตรงนี้เลยนะเพราะว่าเราไม่ได้เอาตรงนู้นเอามาข้ามมาตรงนี้เลยแล้วก็เข้าไปข้างใน อันที่สองครับผมโอเคได้ละต่อไปก็จะออกจากนอกโลกครับทุกคนก็จะตรงไปตรงนี้เลยคือตอนนี้ผมพร้อมแล้วนะเดี๋ยวขี่สเก็ตบอร์ดไว้ดีกว่าเพราะว่าตัวนี้ดิมันฆ่าเราทีเดียวตายเลยนะกดแล้วนี่ไงมาแล้วทุกคนบอสอะไรวะเฮ้ยโอ้โหตายเฮียบินก่อนเฮ้ยโคตรเสี่ยงไปล่าง ultimate แล้วกันเมื่อกี้โดนนิดเดียวเองนะก็จะตายอ่ะเกือบตายเลยเมื่อกี้แซดไปเลยนี่ตายหรือเปล่า ไม่โดนหน่อยทุกคน skill C นะครับผมโดนหรือเปล่าไปโดนอยู่ทุกคน นี่แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะแปลงร่างเป็นเวบิกด้วยนะเราต้องรีบฆ่านะครับทุกคนแล้วก็แซดแต่ว่าอยู่ประมาณนี้ดีกว่าทุกคนถ้าเราอยู่ใกล้มันเกินไปนี่เราจะโดนมันฆ่าตายได้แต่ว่าตอนนี้มันเป็นคนอยู่ยังไม่ได้เป็นเอเลี่ยนนะแล้วก็ฆ่าได้อุ้ยอุ้ยแปลงร่างแล้วมันแปลงร่างแล้วแล้วก็ C skill ที่กว้างที่สุดนี่โคตรอลังการเลยทุกคนอุ้ยแต่ว่าเลือดมันก็เยอะอยู่นะโคตรเยอะเลย เรียบร้อยโดนหรือเปล่ากระจอกไว้ทุกคนไม่โดนนะอ่ะแล้วทุกคนเลือดมันเหลือครึ่งแล้ว มันใกล้จะตายแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจหมดเลย C นี่มันแปลงร่างเป็นตัวอื่นหรือยังวะยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับเอ้ยทำไมเลือดมันเพิ่มขึ้นวะหรือว่าเมื่อกี้ผมมองผิดไป โอ้โหเหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือห้าพันเก้าโอ้เยอะมากเลยทุกคนเยอะที่สุดแล้วที่ผมเคยเจอมาแล้วนะเฮ้ยอยู่ประมาณนี้ดีกว่าทุกคนเราจะไม่อยู่ใกล้มันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันจะขึ้นมาได้เลยมันเดินมาตรงนี้ก่อนเอ้ยมันแปลงร่างเป็นตัวอื่นแล้วว่ะเป็นตัวสายฟ้านะครับมันให้เพื่อนช่วยตีได้หรือเปล่าวะทุกคนมันจะได้แบบไวขึ้นนะเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะแปลงร่างเป็นตัวนี้แล้วกันเป็นอะไรไม่รู้นะนี่เลยทุกคนเป็นตัวเขียวนะแล้วก็เป็นร่าง ultimate มันจะได้โหดขึ้นโคตรเสี่ยงเลยทุกคนแบบนี้เฮ้ย damage เท่าไหร่เมื่อกี้ตัวนี้น่าจะเป็นผลกดนะแรงหรือเปล่าไม่รู้ damage เท่าไหร่เนี่ยแปลงร่างเป็นฮิบาตัวเดิมเดียวทุกคนเข้ามือสุดละตัวนี้ C อุ้ย damage สองร้อยเก้าสิบโคตรแรงนี่แหละตัวนี้แหละเข้ามือสุดทุกคนไม่ต้องไปใช้ตัวอื่นเลยแล้วก็ X ไปครับผมร้อยเจ็ดสิบฮะ skill ที่สองนะตีธรรมดาโดนหรือเปล่า ไม่โดนอยู่ชึบเออเรียบร้อยโดนหินอุกกาบาตไป นี่ damage แรงอยู่นะเมื่อกี้สองร้อยหกสิบเลย C ไปโอ้ย Z อุ้ย อุ้ยเอาตาย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปที่เดิมนะเพราะว่ามันน่าจะอยู่อยู่นะโอเคทุกคนคือตัวนี้เนี่ยมันก็ได้ตายไปแล้วนะครับผมเพราะว่าผู้ช่วยเนี่ยมาได้ตีไปแล้วนะแต่ว่ามันไม่ drop ให้ผมเลยคือเราต้องไปทำใหม่หมดเลยโคตรนานเลยนะเนี่ยไม่เป็นไรทุกคนคือถ้าคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้ผมก็จะไม่เลิกนะครับอาจจะนะเดี๋ยวผมขอไปทำใหม่ก่อนแล้วกันทุกคนเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะโอเคทุกคนคือผมก็ได้ไปหาชิ้นส่วนอะไรต่างๆครบหมดแล้วนะเดี๋ยวเราจะมากดกันแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นฮิวมังกรซอนเลยแล้วกันเดี๋ยวผมจะกดเลยนะชึบมาเฮ้ยเอ้า อะไร นะครับเราเริ่มใหม่กันทุกคนคือเมื่อกี้นี่เราตายโง่ไปหน่อยนะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะอยู่สูงๆแล้วกันมันจะได้ไม่โดนนะไปแล้วอุ้ยเกือบโดนเมื่อกี้ไม่รู้นะว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่ากลัวว่ามันจะบั๊กหรือว่าอะไรนะครับผมมันน่าจะไม่บั๊กตรง map นะไม่ได้อยู่ทุกคนไม่บั๊กนะเราต้องกดไวๆไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะตายได้ทุกคนอุ้ย กระเด็นไปไหนแล้ววะเอ้ามันหายไปไหนทุกคนช่างมันแล้วกันเดี๋ยวไปเริ่มใหม่ดีกว่าทุกคนกว่าจะเก็บได้แต่ละชิ้นส่วนนี่โคตรนานเลย มาครับผมเรามาเอาใหม่กันคือรอบนี้นี่เป็นรอบที่สี่แล้วนะ โอเคเฮ้ยทันอยู่ทันอยู่ แต่ว่าครั้งนี้เราก็จะเอาเป็นอ่าฮิมังกรซอเหมือนเดิมเพราะว่ามันไวดีนะ แล้วก็ไม่เสี่ยงว่าเราจะตายด้วย เอ้าบอสหายไปไหนวะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ บอสหาย เอ้ยยังไงโอ้ยนึกว่ามันตก map เรื่อยๆทุกคนรัวๆเลยนะครับมันมันก็ใช้ skill เหมือนกันเลยกดรัวๆกดรัวๆกดรัวๆรัวกว่านี้รัวกว่านี้อีกครั้งนี้มันจะกระเด็นอีกหรือเปล่า น่าจะตายแล้วนะเฮ้ยยังยังยังอุ้ยกดต่อทุกคนยังไม่ตายเลยเฮ้ยทำไมครั้งนี้มันมันช้ากว่าเดิมทุกคน สาธุขอให้ได้ครั้งนี้ทุกคนเพราะว่ามันนานเกินไปละตายหรือยังเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันอ้าวหายแล้วทุกคนมันตายหรือว่ามันกระเด็นอันนี้ผมไม่รู้นะ มาครับทุกคนครั้งนี้ก็จะเป็นรอบที่ห้าแล้วนะครับที่เรายังไม่ได้เลยนะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้แล้วฮิมังกาซอเราจะใช้แบบตีธรรมดาเลยผมกลัวว่ามันจะ bug ทะลุ map ไปนะครับแล้วมันก็แต่มันก็ตก map ตายเองนะทุกคนไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวหรือเปล่านะแต่ว่าโอเคทันทุกคนเดี๋ยวให้มันมาอยู่ตรงนี้แล้วกันทุกคนเหมือนตอนแรกเลยนะครับแปลงร่างเป็น Diamond Head แล้วกันทุกคนเอาเป็นร่าง ultimate นะมันจะได้แรงโคตรเท่โอ้โหเท่จัดทุกคนดูดิเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมได้ใช้เป็นร่าง ultimate ของ Diamond Head นะมาเรามาเริ่มกันเลยทุกคน skill C ให้ skill Z โอ้โหแรงอยู่นะทุกคนสองร้อยเจ็ดสิบเลยต่อไปก็เป็น skill X ไอ้สองร้อยโอ้สองร้อยเลยทุกคนเรียกว่ามันโจมตีได้ไกลขึ้นนะถ้าเป็นร่าง ultimate เนี่ย skill C ล่ะ แปดสิบโอ้โหโอ้โหเท่จัดทุกคนดูดิอลังการไม่เคยใช้เลยนะแล้วมันอยู่ที่ สี่พัน แล้วทุกคนอ้าวแปลงร่างเป็น Diamond Head เหมือนกันเลยแต่ว่า Diamond Head แบบธรรมดาจะไปสู้ร่าง ultimate ได้ยังไงล่ะ สามพันเก้าร้อย แล้วทุกคนคือเราต้องคอยดูเรื่องมันด้วยนะ X ไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนอุ้ยอุ้ย ชิบหายโดนว่ะตอนนี้เลือดมันน่าจะอยู่ที่ สองพัน นะทุกคนเฮ้ยใช้ใช้ skill ก่อนโอเคประมาณนี้ทุกคนแล้วก็กลับไปร่างคนก่อนเฮ้ยอุ้ยแปลงร่างเป็นวีแล้วทุกคน ชิบหายแล้วเอาตายโอ้โหคือเราใช้ร่าง ultimate ก็ฆ่าไปได้นะทุกคนเพราะว่าตัวเรามันสูงเกินไปนะแล้วเราจะกลับไปร่างเดิมยังไงเนี่ยเฮ้ยมันตายยังอ่ะเรียบร้อยทุกคนมันน่าจะตก map ตายนะแต่ว่าผมได้หรือยังเนี่ยโอ้ยังไม่ได้ทุกคนโคตรยากอ่ะยากจัดเออทุกคนผมว่าพอเท่านี้ดีกว่านะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยก็ตีมานานแล้วนะจริงๆแล้วทุกคนอาจจะเห็นว่าผมเนี่ยตีไปแค่สองสามรอบแล้วจริงๆแล้วไม่ใช่ทุกคนคือผมตีมาสองวันแล้วนะวันวันหนึ่งเนี่ยผมตีไปหลายครั้งมากเลยนะครับแต่ว่ามันยังไม่ drop ให้ผมเลยก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆครับผมที่มันไม่ drop ให้ทุกคนดูนะ